สเนมอะมันผิดไหมที่มันพูดอะ
ถ้าในบริบทปกติผมว่าไม่ผิด
แต่ในบริบทเนี้ยทำไมมันถึงผิดอ่ะ
บริบทนี้ขัดใจคน
อ่ะ
คือมันมีมันมีเรื่องความไม่เป็นในยามรบ
Professional ในการสื่อสารนะ
เอ่อคือก็ต้องว่าคือกองทัพเราไม่ได้มีเจตนาจะรุกรานอะไร
อืม
อืม
อ่าไม่ได้กรณีนี้มันคือการปกป้องตัวเอง
อืม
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 ซึ่งพอไปพูดอย่างนั้นมันก็เลยไป discredit ใช่ไหมเหมือน
กองทัพ
การทำหน้าที่ปกป้องตัวเอง
เหมือนเหมือนที่เราพูดพยายามจะบอกมึง discredit รัฐบาลไม่แฟร์รัฐบาลก็ทำนู่นทำนี่
อืม
เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันคือเขากำลังไปสู้ไปตายแทนเราเป็นแนวหน้า
อืม
เพราะปกป้องอ่า แต่ก็ไปบอก
อ่า
ไปด้อยค่าในจังหวะนี้อ่ะมันเหมือนกับในจังหวะนี้มันเป็นเรื่องกาลเทศะ
อ่าผมผม แล้วก็สำเนียงภาษา
ใช่เป็นเรื่องภาษาด้วยเป็นเรื่องกาลเทศะด้วย
ใช่
อืม
นั้นแต่ว่าโดยเนื้อหาอะไรอ่ะก็ก็ใช่สงครามเมื่อสงครามมันเกิดความจริงมันก็ก็ไม่มันก็ถูกฆ่าก่อนอ่ะ
ก็ถูก
อืมทั้งหมดมันก็ถูกแหละแต่ว่าผิดจังหวะแล้ว
อืม ครับ
อืม
ก็อาจจะผิดบริบทผิดเนื้อหา
อืม
อืม แต่สุดท้ายก็คือกลับ มาโพสต์อีกแบบหนึ่งกลายเป็นว่าจากเดิมที่ เป็นพุ่งเป้าไปที่ทหารนี่ กลับมาที่รัฐบาลละ เออ
ซึ่งอันเนี้ย
เลี้ยว
ก็ผิดจังหวะ
โคตรเฟี้ยวเลยเลี้ยวเก่งจัด
เหมือนกัน
ก็ผิดจังหวะเหมือนกันแต่คนไทยผิดจังหวะหมดคือหมายถึงว่าคนไทยเนี่ยพร้อมจะเชียร์ทหารแต่ว่าด่ารัฐบาลเละ
ใช่ อืม อืม ทั้งทั้งที่ทหารก็ทำภายใต้กรอบการ
อ่า
ใช่จริงๆ
การทำงานที่รัฐบาลกับกองทัพวางไว้ร่วมกัน
จริงๆคือเวลาบอกว่าโอ้ยทหารมีภารกิจเยอะแยะในการรบ
อืม
เฮ้ยรัฐบาลก็มีภารกิจเยอะแยะเพราะการรบของรัฐบาลน่ะมันคือการรบทางการทูต
อืม
มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือทางการทูตและจะชนะไม่ชนะไม่ได้ชนะตรงที่ทหารยึดครอง
อืม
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 หรือเข้าไปรบตรงนั้น
มันหมดยุคการชนะแบบนั้นแล้ว
ซึ่ง มีมีคนเจ็บคนตายจริงเข้าใจไหมแต่ว่าการชนะมันไปอยู่ที่การทูตระหว่างประเทศ
อืม อืม อืม
ซึ่ง
อืม
มึงไปด้อยค่ารัฐบาลที่กำลังรบในทางการทูตแต่มึงไปเชียร์รัฐทหารซึ่งมันค่อนข้างผิดในแง่
อืม
อืม
ยุทธศาสตร์อยู่ว่าอะไรคือการชนะที่แท้จริงยึดครองเนี่ยตอนนี้รัสเซียยังไม่สามารถยึดครองไครเมีย
อืม
อืม
ขนาดเข้าไปยึดก่อนยูเครนอ่ะสิบกว่าปียังยึดไม่ได้เลย
อืม
อืม
ต่างประเทศเขายังไม่ยอมรับกันนานาชาติโลกสหประชาชาติยังไม่ยอมรับกัน
อืม
เออมึงยังยึดไม่ได้แล้วก็แลกกับการโดนบอยคอต
อืม
ใช่ไหมโดนคว่ำบาตรเละเทะไปหมดรัสเซีย
อืม
พูดง่าย เติบโตยาก
อืม
อืม
เศรษฐกิจอ่ะเขาก็จะพัฒนายากแหละ
อืม
เราจะเอาอย่างนั้นไหม
อืม
นั่นเมื่อมันยึดครองไม่ได้มันก็ต้องเอาชนะกันในเวทีทางการทูต
อืม
เพื่อทำให้โลกยอมรับแล้วก็บีบกัมพูชา
อืม
กลายเป็นว่ามึงไปด้อยค่ารัฐบาลแต่เสือกไปเอาใจช่วยกองทัพ
อืม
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 ก็ไม่
ซึ่งทั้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 งที่ก็ทำงานอยู่ด้วยกัน
ใช่ก็ไม่ได้บอกว่า ต้องมาเชียร์รัฐบาลแล้วไปด้อยค่ากองทัพไม่ใช่นะฮะแค่บอกว่าเป็นทีมไทยแลนด์เขาทำงานเป็นทีม
อืม
อืม
แบ่งงานกันทำการทูตการต่างประเทศรัฐบาลก็ต้องทำงานแต่แน่นอน
อืม อืม
เมื่อมันจะต้องทำงานเมื่อมันจะต้องเจรจาหลายฝ่ายเมื่อมันจะต้องพูดเอ่อจะต้องสร้างความเชื่อถือหลักฐานต้องรัดกุมมันไม่ทันทีหรอกมึง
อืม
อืม
ก็ด่าอีกช้าช้าช้าก็
ช้า
เมื่อเช้ามีคนพูดประโยคหนึ่งน่าสนใจมาก
ว่า
แต่ว่าผมจะขอพูดให้จบแล้วผมค่อยบอกว่าใครพูดนะ
พูดว่า
ใครส่งข้อมูลมาก็ต้องตรวจสอบก่อน การสื่อสารสำคัญอย่างโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม
ขณะนี้สบทก.แถลงขอความร่วมมือทุกช่อง
อืม
แต่ก็ได้แค่ช่องอนาล็อก สามห้าเจ็ดเก้า เอ็น บี ที แต่ช่องอื่นที่เป็นดิจิตอลก็จะมีแต่ช่องนี้นี่แหละ ช่องอื่นไม่เห็นถ่ายทอดสดเลย
อืม
ถ้าแบบรัฐบาลรัฐประหาร อันนั้นจะหาดูอย่างอื่นไม่ได้เลย อย่างผมจัดรายการอยู่ดีๆก็ตัดให้เลย ยังว่าช่องอื่นไม่เห็นตัดวะ ที่ เอ็น บี ที เป็นแม่ข่ายเมื่อกี้มีใครถ่ายทอดบ้าง นี่แหละคือคำ คือ คือความหมายชัดเจนของเสรีภาพสื่อ แต่ถ้ามาแถลงทั้งวันก็ไม่ไหว ไอ้ที่ลือตรงนั้นลือตรงนี้มันก็ไม่เกิด
อืม
มันก็เกินเหตุใช่ไหม หรือว่าบางคนเรียกร้องเกินเหตุอย่างกรณีกองโดรนโจมตีเป็นเฟกนิว หรือจะเอาห้าทุ่มตีหนึ่งแถลงสักสามนาทีบริหารความรู้สึกคนไทย ที่นำเสนอส่วนใหญ่เนี่ยก็คือโทรไปเช็ค อย่างเวลาเกิดเหตุอย่างเงี้ยก็โทรไปเช็คคุณบินไทยใช่ไหม หรือว่าโทรไปเช็คโฆษกรัฐบาลเงี้ยมันก็ต้องประสาน ดูเขมรแถลงทีนั่งพร้อมกันสี่คน โฆษกกลาโหมรัฐบาลต่างประเทศ ใช่ไหม หรือว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย ข่าวยังไม่ยืนยันเลยจะให้ตอบให้ได้ ตอนแรกกองทัพก็ยืนยันปะทะสองจุด พอตีหนึ่งโทรมาขอแก้เหลือจุดเดียว กองทัพโทรมาขอให้นักข่าวแก้เหลือจุดเดียว กองทัพจะเป็นคนโทรมาขอให้นักข่าวแก้เหลือจุดเดียว แล้วเมื่อวานเนี่ย แล้วพอเช้าวันเนี้ยเพิ่มมาสี่จุดที่ จิรายุเพิ่งให้มา เพราะว่า มันก็เกิดการปะทะหลังจากนั้น แล้วมันก็ต้องรวม มันก็ต้องรวมเหตุ มันต้องประมวลเหตุการณ์ก่อนให้
อันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะให้ข่าว
อ่าฮะอันนี้คือการบอกว่ามันมีกระบวนการในการกลั่นกรองว่าอะไรจริงหรือไม่จริงในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นใครรายงานก็ตาม
ใช่ ใช่ซึ่ง ใช่ ใช่ ซึ่งคนพูดประโยคนี้คือคุณสรยุทธ์
อ๋อ
ไม่ใช่นายแบกที่ไหนเลย ไม่ไม่
ก็
ไม่ใช่นายแบกรัฐบาล
ก็แฟร์ก็แฟร์เขาก็เป็นคนที่โอเค
แบกแบก แบกแบก แบกอะไรที่ไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวพอผมเนี่ยพูดไปเนี่ย ก็จะหาว่าแบก เนี่ย สรยุทธ์แบกให้ ขอบคุณมาก
อืมอืม
คือมันไม่มันไม่ต้องไม่ต้องแบกไหมอ่ะคือหมายถึงว่ามันก็เป็นการใช้เหตุผล
มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออคือแค่คิด
ในการนำเสนอข้อเท็จจริง
แค่คิดคือคืองี้มันไม่มีทางเร็วกว่า
อืม
fake news
อืม
fake news มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะ
เออ
คือ
ถูกไหม
บอกได้เลยมันไม่มีทางเร็ว fake news มึงจะตอบโต้ให้มันเร็วกว่า fake news เป็นไปไม่ได้
คือเคสเมื่อวานน่ะ ผมก็อธิบายไปในช่องทางตัวเองเนาะว่า ด้วยระยะเวลาเหตุการณ์เนี่ย เหตุการณ์สามทุ่มกว่า เคลียร์ข่าวว่าเหลือที่เดียวประมาณห้าทุ่มกว่า ผมถือว่าเป็นระยะเวลาที่ปกติแล้ว เพราะว่า
อือฮึ
ลือกัน สี่ห้า จุด สุดท้ายมาเช็คลือจุดเดียว ไอ้เรื่องโดรนบินที่กองบินยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ใช่ข่าวจริง สรุปว่าก็คือพายุเข้าหลังคาถล่ม อืม ก็ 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 ก็ก็เป็นซะแบบนี้ไง
ก็มันเป็นข้อ ในแง่ของความเข้าใจเข้าใจว่ามันมีคือ fake news มันปันไปอะไรไงพอมันได้ยินเสียงมันมาจากความวิตกพอวิตกปุ๊บแม่งมาแล้วไปแล้วอะไรอะไรก็มีฟ้าผ่าเมื่อวานก็มี
มันมันมันไวแล้ว อ่า ซึ่ง
อืม
ฟ้าผ่า
ซึ่งก็เข้าใจในความวิตกของประชาชนเนาะ เพราะว่าอ่ะพูดตรงๆว่าวันแรกมันก็ช้าจริงๆอะมันก็ตุ้มตามตุ้มตามแต่ก็ทุกอย่างก็นิ่ง stable
อืม
ใช่ไหม มันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแต่ แต่ในแง่หนึ่งถามว่ามีพัฒนาการไหม คือมันก็มี คือบางทีอะผมคิดว่าสังคมไทยอะโดยเฉพาะคนทำข่าวเองอะมันก็ต้องลด bias ลง
อืม
หน่อย แล้วก็ยืนอยู่บนข้อเท็จจริง แล้วก็นึกถึงตอนเวลาตัวเองทำข่าวอะแล้วไปเช็คข่าวอะใช้เวลาไหม ใช้
ใช้
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าใช้อีก
อืม
ไม่ไม่แต่อันนึงแหละที่กูเห็นข้อผิดพลาดของรัฐบาลจริงๆแล้วก็กองทัพด้วยเนาะก็
อืม อืม
อืม
คือในคืนวันหยุดยิงอ่ะ
อือ
อืม
มันไม่มีใครคาดคิดว่า
หือ ใช่
ว่าจะมีการ
ทุกคนแม่งเฝ้าคอย
ใช่
ใช่
มันไม่มีคำตอบจริงๆอันนี้ต้องอันนี้ต้องชื่นชมเพจของพรรคเพื่อไทยเลยซึ่งก็เข้าใจว่าไอ้นบเนี่ยเนาะ
เออ อะอันนั้นอ่ะ อันนั้นน่ะเป็นปัญหาหนักมาก
ตีสองขึ้น
ไม่ก็ทำหน้าที่ประสานให้เขาขึ้น
อ่าก็ก็ เออ
ก็ช่วยกัน
ก็เนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่า จังหวะนั้นแหละมันมันดูมันอาจจะคือเหนื่อยมาตลอดหลายวัน
อืม อืม ใช่
คือหยุดยิงกูเชื่อว่าหยุดยิงแน่เพราะกูก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเจรจาหยุดยิงพอหยุดยิงก็เชื่อว่าหยุดยิงแน่ก็กลับบ้านพักผ่อนกัน
อืม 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 แม่งก็ยิงกันชิบหายเลยระหว่างกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมานั่งตอนเที่ยงคืนกูก็รอดูเว้ยกูก็ไม่นอนกูก็รอดูว่ามันจะหยุดยิงไหม
อืม อืม อืม
คนแม่งรอดูกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่
อันนี้ดูเบาจริง
ใช่
ประเด็นก็คือว่าเห็นเพจพรรคเพื่อไทยลงตอนประมาณตีหนึ่งสามสิบสี่นาทีบอกว่า
อืม เออ
พื้นที่สงบไม่มีการยิงแล้วอ่ะ
เออ
กูก็นอนละทีเนี้ย
เออเออ
สักพักตื่นมาเอ้าไอ้เหี้ยยิงกันตอนตีสองครึ่ง
ใช่ใช่ใช่คือ คือถ้าเกิดคนเช็คข่าวทั้งคืนเนาะแล้วก็แจ้งคนที่ทำงานข้างในพรรคและรัฐบาลทั้งหลายอะนะว่าแบบเฮ้ยแม่งมันยังมีอยู่อะไรเงี้ย คือ ผมว่า อันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้แต่ ผมเชื่อว่าในข้อเท็จจริงอะ ทุกคนน่ะต่างคิดว่าพอหยุดยิงแล้วมึงต้องหยุด
อืม
ใช่ แล้วจริงๆก็คือจริงๆกองทัพเขารู้อยู่แล้วเรื่องนี้เขาเก็บหลักฐาน
อืม
อืม
หน้าที่เขาไม่ได้มาสื่อสาร
เขามีหน้าที่
อืม
อาจจะ
เก็บหลักฐาน
เออดูเบาเรื่องสื่อสารแต่เขาเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลทุกอย่างว่ามึงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไหมอันเนี้ย
ซึ่งพอ
อืม
ไม่พลาดอันเนี้ยไม่พลาด
ซึ่งพอตอนเช้าหลักฐานเพียบเลย
อืม
อืมอืมอืม
ซึ่งพอตอนเช้านี่ก็หลักฐานเพียบเลย แล้วก็ มันก็ไปยืนยันในเชิงการทูตได้เนาะ
อืม
ว่ามัน ว่ามันมีปัญหา
อืมทีนี้ทีนี้ตอนนี้สถานการณ์การสื่อสารของทางรัฐบาลอ่ะ
อืม
เขาปรับ มารายชั่วโมงนะ <chuckles> อันนี้ก็ถี่เกิน
ปรับรายชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวก็จะบอกมึงไม่มีอะไรแถลงมึงจะนัดแถลงคือแม่งด่าทุกเรื่องอ่ะเข้าใจไหมคือมันเป็นภาวะที่แบบลำบาก
อ้าว คือแล้วไปไป แล้วอีกอันหนึ่ง
มันเป็นไดเลม่าของการสื่อสาร
แถลงแถลงเนี่ยทำไมไม่ใช้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจล่ะ เขาใช้ไหมสรุปอ่ะมันมันมันลิงก์กับโทรทัศน์ปะหรือว่ามัน
เออ
จริงๆอ่ะช้าคือจริงๆเนี่ย
เฉพาะแค่ออนไลน์
ถ้าเอาตามที่คุณสรยุทธ์บอกอ่ะ ใช้ แต่ก็จะมีแค่
อ่า
สามห้าเจ็ดเก้า เอ็น บี ที
อ๋อ
และไทย พี บี เอส ในบางครั้ง แต่ช่องดิจิตอลทั้งหมดอ่ะ คุณไม่สามารถไปบังคับเขาได้หมดหรอก เพราะคุณไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่ากูก็ไม่ได้ดูว่า
เราไม่ได้ดูทีวี
รวมการเฉพาะกิจเพราะว่ากูเห็นแต่คนด่าว่า
อืม
ป่านนี้แล้วมึงยังใช้ทีวีอยู่เหรอทำไมไม่ใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
อ่ะ เอ๊ะทำยังไงดีวะเนี่ย
แล้วพอผ่านไปสามชั่วโมงกูก็เจอว่า
อืม
ทำไมมีแต่โซเชียลมีเดียทำไมไม่ใช้รวมการเฉพาะกิจ
อืม
เออ
กูไม่รู้จะเชื่อเชื่อคนไทยคนไหนดี
เอออ่ะเอาเข้าไป
นี่กูเจอด้วยตัวเองจริงๆในคอมเมนต์
<chuckles>
ไม่รู้จะเชื่อคนไทยคนไหนดี
เอ้ย
คือคือ
คือ
ชีวิตเนาะ
คือเข้าใจอยู่ปัญหาคือว่า พอมันมี fake news ปั่นมาเราอยากได้คำตอบ
อืม
fake news มันเกิดขึ้นภายในสิบห้าวิ
อืม แล้วมันไปไวมาก
แต่การ recheck เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นชั่วโมง
มันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง
อย่างเช่นเคสเมื่อวานเนี่ยชัดเลยก็คือนี่ถึงขนาดแบบโทรหาคน
กองบินยี่สิบเอ็ดอะนะ
อุบล เองเลยนะ โทรหาแบบคนอุบลที่แบบบ้านอยู่ข้างกองบินยี่สิบเอ็ดอะก็มีเพื่อนมิตรอยู่บ้าง
เพื่อนไม่ตกใจเหรอชิบหายกูต้องหนีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออแบบไอ้เหี้ยมึงไปดูดิเขาบอกว่ามีโดรนบินเต็มเลยเนี่ย รอบกองบินยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ไม่เป็นกูรับสายมึงกูไม่ไปอะ <laughs> กูหนีก่อน
โอ้โห ถ้ารายการนี้แบบ production ใหญ่ๆนะกูจะเสกข้างหลังเป็นฉากอยุธยาเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
แล้วกูก็จะตอบว่ากูเข้าใจแล้วทำไมพระเจ้าตากถึงหนีออกจากอยุธยา
<chuckles> เพราะคนมันตีกันเอง
<chuckles>
คนมันทะเลาะกันเองเนี่ย
แล้วจังหวะที่ผมโทรหาคนอุบลก็คือเสียงลมพายุแบบ พัดใส่บ้านมันนะปั้ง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 
โดนโดนมึง ขีปนาวุธ
<chuckles> มันบอกว่าจะไปดูเหี้ยอะไรล่ะข้างนอกอะแม่งลมแรงชิบหายเลยกูยังออกจากบ้านไม่ได้เลยโดนเดินเหี้ยอะไรจะบินพายุตอนนี้
<laughs>
เออ
ก็คนไม่รู้ไง
อืม
เออ
เสียงปังปังอ่ะคือผมอ่ะ
เออขีปนาวุธแล้วมึงเข้าใจไหม
คือ คือคือผมก็นึกว่าแม่งแบบโอ้โหหหาญกล้ามาถึงอุบลแบบในอำเภอเมืองเปล่าเสียงพายุฝนตก
เออ
เออ
คือถ้าเกิด อธิบายนิดนึง กองบินยี่สิบเอ็ดมันก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองอุบลเนาะ
อืม
แล้วก็ขนาดมันก็ใหญ่กว้างเป็นลานโล่งๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพายุหรือแบบ บ้านเรือนรอบๆอ่ะ ถ้าเกิดบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงอ่ะเวลาพายุหรือลมมาแรงๆทีอ่ะ คือเสียงฝ้ามันก็ปับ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 อยู่แล้วอะใช่ไหม
อืม
มันก็น่ากลัวใช่ไหมอืม
คือ ก็ไม่ต่อให้มันมีประสิทธิภาพยังไงนะ มันก็ไม่ทัน fake news อันนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันก่อน
ใช่
ใช่
ตอนแรก
แต่แน่นอนก็คือว่ามันต้องมีที่พึ่งปัญหาคือที่พึ่งเขาก็ต้องเช็คไงแม้แต่กองทัพก็ต้องเช็ค
อืม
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 กองทัพที่บอกว่าชื่นชมกันตั้งหนามีประสิทธิภาพเนี่ยกว่าจะออกเรื่องกองบินยี่สิบเอ็ดเนี่ยยังมาแก้ข่าวด้วย
อืม
อืม
เออมันก็แต่ละที่
อืม
มันก็ไม่ไม่ทันใจหรอกนี่ก็ต้องอดทนรอคอยกันนิดนึง
อืมอืม อืม อืม
ยุคสมัยของข่าวสารมันมาไวอ่ะ
อืม
อืม
เออมึงขาคนนึงอ่ะเริ่มคำว่าเฮ้ยมีเสียงดังจากลมแรงว่ะสงสัยแม่งยิงกันอีกแล้ว
อันเนี้ยไปแล้วเริ่มแล้ว
ไปแล้ว กว่าจะไปถึงมือที่สองกว่าจะไปถึงมือที่สามพอแชร์กันไปแชร์กัน
แสนไลค์หมื่นแชร์แล้ว
อืม
ไปเป็นแสนไลค์แล้ว
ใช่
อืม
จากคำว่าสงสัยจะกลายเป็นขีปนาวุธในที่สุด
อืมกลายเป็นเรื่องจริง
ใช่ จากคำว่า เอ๊ะ เสียงคล้ายปืนเปล่า เดี๋ยวพอแม่งเป็นตาสุดท้ายคือปืนใหญ่ น้ำหนักห้าร้อย
อืม
ปอนด์แล้วอะ
อืม
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานถามว่ามันมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไหมมี
มี มี มี
มีเอางี้ตอนตีสองเนี่ยกองทัพเนี่ยเขาสอดเนื้อหาลงมาว่า
อืม
เป็นการยิงจากปืนเล็กยาว
อืม
ใช่
ความหมายคือว่าไอ้ห่ามันก็เป็นทหารซนๆหิวข้าวเสบียงกำลังบำรุงไม่มีเจอไอ้เก้งตัวหนึ่งก็ยิง
อืม
อืม
ก็แค่นั้นก็เป็นไปได้ใช่ป่ะแต่ว่าโอเคตอนเช้ามืดมันมีปืนครกเว้ย
อืม มีมี
อืม
มันมีปืนครกอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแหละ
อืม
ไม่ได้เอามาล่าสัตว์หรือไม่ได้เป็น error ของไอเนนหรือทหาร
อืม
และ
บางคนละ
และเอาจริงๆนะ กว่าข้อมูลกองทัพจะ solid ว่ามีการปะทะกันกี่ที่เนี่ย
อืม
ก็คือตอนเวลา สิบโมงก่อนเราเข้ารายการชั่วโมงหนึ่งนะ
อืมก็คือแถลงสรุป
ใช่
จากความชัดเจนแล้วเขาก็จะมีวิธีแบบนี้มันใจเย็นๆเราไม่ได้ความห่วงใยนั้นไม่ได้ทำให้ทหารของเราเสี่ยงภัยน้อยลง
อืม อืม
นะฮะใจเย็นๆไม่ได้
จริง
อืม
ทำให้เราเสียดินแดนเมื่อวานไอ้
อืม
จริง
แขกบอกเออมึงปิดมือถือไปเลยแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงตื่นมารับรองแขกเราการันตีว่าแผ่นดินยังอยู่
อืม อืม
ผมฟังอยู่
คือคือใช่ใจเย็นๆความห่วงใยของเราเป็นภาระให้คนอื่นหรือไม่ตั้งคำถามดีๆ
อืม อืม อืม
นะครับมีมืออาชีพเขาทำงานอยู่แล้วทางด้านการทหารมีมืออาชีพทางด้านการต่างประเทศเขาทำงานอยู่แล้ว
อืม
อืม
มีมืออาชีพทางด้านการเมืองซึ่งก็ต้องบอกว่าประวัติของเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่เคยพลาดเรื่องนี้หรอก
อืม
ใจเย็นๆไว้วางใจกันและกันเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแนวหน้าเราไม่ได้เป็นกระทรวงต่างประเทศการห่วงใยของเราเป็นภาระหรือไม่ฝากช่วยกันคิด
อืม อืม
อืม
เออ
การห่วงใยเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่การห่วงใยก็ต้องทำบนพื้นฐานที่มีสติและไม่มีอคติ อันนี้สำคัญมาก คือการที่เราห่วงใยใครสักคนหนึ่งแล้วแชร์ทุกข่าวเลย โดยที่ไม่รีเช็คก่อนว่าจริงหรือเท็จเนี่ย อันนี้จากความห่วงใยจะกลายเป็นภาระ และกลายเป็นภาระที่เป็นภาระต่อประเทศชาตินะครับ ไม่ใช่ภาระต่อคนปกติด้วยนะครับเป็นภาระต่อประเทศชาติด้วยนะครับ
ใช่ ใครใครไม่ใครไม่เข้าใจเรื่องนี้นะถามเมียที่บ้านดูว่าเวลามันห่วงใยมึงเยอะๆอ่ะมึงอยู่มึงอยู่ไหวไหม
อืม
ไม่มีให้ถามเลย
อืม ไม่มีให้ถามขนาดนั้น
อ่ะ
ไปไปเรื่องอื่นเดี๋ยวมันจะเศร้า
ไปเรื่องอื่น
คือนั่นแหละ มีแฟนหรือคนรักเนี่ยก็ลองถามเขาดู ว่า
ครับผม
เวลาที่ห่วงใยมากๆเนี่ย มันเป็น positive หรือเป็น negative
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่โพสเฟซบุ๊ก
ว่า
อืม
มึงว่าเจรจาเนี่ยมันง่ายเหรอมึงลองเจรจากับเมียที่บ้านดู
อืม อืม
เออ
อืม
ก็เลยเอามุกนี้มาเล่นโอเค
ไป ไปไปไปเรื่องอื่น ทีนี้นบตั้งมาอีกประเด็นหนึ่งเราอาจจะแตะกันไปบ้างแล้วเนาะก็คือเรื่องสื่อและอินฟูกลุ่มคนหัวก้าวหน้าปลุกกระแสชาตินิยม
อืม อืม
ไม่สนหน้าที่ขอแค่รักชาติทุกคำทุกอย่างก็ถูกไปหมด โอเค ประเด็นนี้ตั้งมาน่าสนใจ แต่ว่าผมขอเสริมนิดนึงก็คือว่าในบริบทที่มันเกิดกระแสชาตินิยมเกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
เวลาเราจะจัด category มวลชนใช่ไหมจัดประเภทมวลชนน่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราพอที่จะจัดได้ว่าอ่ะมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นอนุรักษ์นิยม
อืม อืม อืม
ไม่ว่าอย่างไงก็ยังเป็นอนุรักษ์นิยมรักลุงตู่เอ่อมี
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งอ่ะ อ่า
นะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
ก็จะเป็นก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะไม่มีทางที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยและพรรคส้ม
อืม
อ่านี่คือมวลชนกลุ่มหนึ่ง
อืม
กับมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแดง
อืม
แดงก็มีหลายเฉดอีก ก็แล้วแต่จะเลือกแดงก็คือแดงเพื่อไทยแดงก้าวหน้าแดงอะไรก็ว่าไปแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย มีคนโอนให้โอปอสี่ร้อยบาทว่ะ
แล้วก็จะมีส้ม ฮะสี่ร้อยเลยเหรอ
มีคนโอนให้โอปอสี่ร้อยบาทว่ะ
กาแฟนะ
<laughs> อ่ะต่อ
<laughs> อ่ะถึงไหนละแล้วมันก็จะมีส้มใช่ไหมส้มก็มันก็หลากหลายแดงมันก็เข้ามาทางส้มแดงก็มาเป็นส้ม
อืม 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 อืม
แล้วก็มีกบสก็มาเป็นส้มอะไรเงี้ยคำถามก็คือว่าในสภาวะแบบเนี้ย
อืม อืม
ไอ้ความคนที่มันเป็นคนข้างชาติเนี่ยแม่งอยู่ในทุกในในทุกกลุ่มเลยอะ
อืม
ไม่งั้นไอ้คอมเมนต์ของสสเนมเนี่ย
อืม
ก็คงไม่ต้องที่จะเปลี่ยนไหม
อืม
ใช่
เออ
อันนี้ก็น่าสนใจใครจะมาช่วยอธิบายได้อะ
ไม่รู้
กูว่ามันซับซ้อนเออมันมันปรากฏการณ์มันแบบ
แค่แค่บอกปรากฏการณ์แม่งโคตรซับซ้อนเลย
อืม
มีหลายเรื่องที่ที่อย่างอย่างอย่างเรียนสังคมวิทยามาก็จะมองภาพใหญ่ๆใช่ป่ะก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากที่จะต้องหาคำอธิบายหรือต้องทำความเข้าใจกับมันมากกว่านี้
อืม อืม
ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมันจะผ่านไปฮะเดี๋ยวจะลืมคุณกิตินารอดนะฮะที่เอ่อช่วยค่ากาแฟ
ของโอปอ
ของของไอ้เราต้องเคลมว่าของเราด้วยสิ
ของพวกเราเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวปอมไม่แบ่ง
โอเค
เออสี่ร้อยดอลลาร์
มัน พี่กดดันมันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
โอ้ยถ้าสี่ร้อยดอลแค่กาแฟไม่ได้แล้วนะ
ครับก็ก็ประเด็นเรื่องเนี้ยเป็นประเด็นที่ทำให้พูดจริงโดยส่วนตัวกูหนักใจแล้วกูก็ทำความเข้าใจกับมันลำบากมากว่าทำไมอยู่ดีกระแสชาตินิยมออกมาแต่กูมองภาพใหญ่ๆภาพไกลๆแล้วกันยังไม่ได้มีข้อสรุปเป็นแค่ทฤษฎีเสนอเนาะมันเป็นความพยายามที่จะสถาปนาในทฤษฎีแบบ
เออ เรา
อืม
ทฤษฎีที่อะไรของกูก็ไม่รู้ทฤษฎีสยามเทวาธิราชแล้วกัน
อืม
อ่ะพี่จะเรียนอย่างนั้นก็ได้แต่ผมเคยเห็นปรากฏการณ์นี้มาช่วงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดก่อน
เออ คือ คือมันเป็นการความพยายามจะสังคมไทยพยายามจะสร้างอำนาจนำ
อืม
ใหม่
อืม
ผ่านกลไกแบบกองทัพ
อืม
โดยเชื่อว่า กระแสและภาวะที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเนี่ยจะสามารถควบคุมกองทัพได้
อืม
อ่าเป็นปรากฏการณ์ที่ต่อเนื่องหรืออาจจะเห็นถึงความพยายามสถาปนาอำนาจของคนชั้นกลางแน่นอนฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลละ
อืม
แต่เป็นคนชั้นกลางผ่านม็อบมือถือในปีสามสี่ผ่านเรื่องของม็อบพันธมิตรม็อบกปปส
อืม
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งคนจำนวนหนึ่งคนที่มีการศึกษาที่จะมีโอกาสที่จะมีอำนาจนำเหลืออภิสิทธิ์ในการบริหารประเทศมากกว่าคนอื่น
อืม
อืม
ในการเมืองใหม่
อืม
หรือปรากฏการณ์แบบพรรคส้มที่เกิดขึ้นว่าหรือพวกต่อต้านบ้านใหญ่
อืม
อืม
ต่อต้านชาวบ้านในพื้นที่อะไรเงี้ยเนาะซึ่งไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดีกว่ากันแต่ก็คือว่าคนชั้นกลางพยายามจะใช้กองทัพเป็นแกนหลัก
อืม อืม
อ่าซึ่งจะเปลี่ยนละเปลี่ยนจากสถานะที่เคยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นแกนหลักของอำนาจนำตอนนี้จะเปลี่ยนไปที่กองทัพ
อืม
ความเสี่ยงของมันในประวัติศาสตร์โลกก็คือจะนำไปสู่ฟาสซิสต์ไหมจะนำไปสู่เผด็จการสมบูรณ์แบบและยาวนานไหมแล้วจะกระทบกับสถานะของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือกระทบต่อสถาบันกษัตริย์ไหมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องติดตามกันต่อ
อืม
ใช่
ไปนี่เป็นแค่ทฤษฎี
อืม เป็นข้อสังเกตด้วย
ไม่ใช่ทฤษฎีเป็นข้อสังเกตเป็น
เป็นข้อสังเกต
มี
ข้อ
ที่
ข้อสังเกต
สังเกต
รู้สึกว่ามันอาจจะ
ใช่ซึ่งอะไร
อืม อาจจะนะ
บอกเลยว่าไม่มีปัญญาหรอกที่จะเรียบเรียงหรือว่าหา
ซึ่ง
อืม
ซึ่ง
อ้างอิงเพื่อจะอธิบายพวกนี้
ซึ่งพัฒนาการส่วนใหญ่ของทั่วโลกเนาะ พอเวลาอยู่ในช่วงทหารนิยมเนาะ ก็จะชักพากันไปสู่เผด็จการเสียส่วนใหญ่
อืม อืม
น้อยมากที่จะแบบ มีกะจิตกะใจว่า เออ เราเปลี่ยนผ่านสู่การเลือกตั้งสมบูรณ์แบบประชาธิปไตย
อืม
น้อยมาก
ก็ยังต้องดูต่อไปว่ามันจะส่งผลต่อสถานะหรือสภาพของประชาธิปไตยไทยขนาดไหนที่
อืม อืม
อืม
อำนาจเป็นของประชาชน
อืม
หรืออำนาจจะถูกไฮแจ็คไป
อืม
แบ่งปันให้เป็นพิเศษกับกลุ่มคนกลุ่มไหน
อืม
และ
กลุ่มคนชั้นกลางพันธมิตรกับทหารหรือไม่อันนี้ต้องติดตาม
อืม อืม และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดอยู่ดี ๆ สมมุติว่า narrative นี้เดินจนกระทั่งกลายเป็นเผด็จการ คุณจะไม่มีปัญญาในการชี้หน้าด่ารัฐบาลเหมือนที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะ ทำยากมากเลยนะ
อ่า ก็อ๋อเห็นอยู่เมื่อวานนี้เห็นอยู่เมื่อวานมีคนเอาเอาภาพมาเทียบกันสองภาพ
ใช่ใช่
อืม
เป็นภาพนักข่าวที่เดินตามคุณประยุทธ์เนาะ
อา
ก็ก้มอย่างนี้เลย
อืม
ก้มถ่ายอย่างนี้
อืม
แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือคนที่มา
ๆ ถามพี่อ้วน
ถามพี่อ้วน
แล้วก็แทบจะ
เขาก็เอามาเทียบกันว่าอ่า
อืม แทบ แทบจะเปลี่ยนจากมือเป็นเท้า ก็คงคงจะเปลี่ยนกระโดดถีบยอดหน้าพี่อ้วนได้แล้วแหละ
ใช่
เอาจริง ๆ
อืม
อีกนิดเดียวอะ
อืม
<chuckles>
ก็มีความต่างแต่ซีนนั้นซีนเดียวก็บอกไม่ทุบอกไม่ได้บางทีมันอาจจะหลบกล้องข้างหลังไงก็เลยก้ม
อืม อืม อืม
ไม่ได้โค้งประยุทธ์
อ๋อก็เป็นไปได้ก็เป็นไป
อืม
อ่า
ได้อืม
อืม
อ่าก็ก็อาจจะดูซีนนั้นซีนเดียวไม่ได้แต่ยังไงก็ตามเราเห็นชัดเจนว่าไม่มีใครมาชี้หน้าพี่อ้วนแล้วก็จะปราศัยกันหน้าพี่อ้วนอภิปรายท้าทายกันแ
อืม
อืม
บบนั้นคือคือไม่ใช่บทบาทนักข่าวเป็นบทบาทของ
อันนั้นไป อันนั้นไปเป็นข่าวแล้ว
ตัวเองเป็นต้น
หมายถึงว่าเอาตัวเองไปไปเป็นข่าว
ตัวเองเป็นใช่ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นบรรยากาศแบบบังคับพี่อ้วนเป่านกหวีดอ่ะมึงนึกออกแบบไปไล่ล่าไล่ล่าเป็นนักข่าว
อืมอ่าอ่าอ่า อืม
ไม่ใช่นักข่าว อันนั้นไม่ใช่หน้าที่นักข่าวมันเป็น
อืม อืม
อืม
หน้าที่ของคนที่ห่วงใยชาติบ้านเมืองแบบคลั่งชาติ แล้วก็เข้ามาแบบเอาเรื่องเอาราวไม่ได้เอาข่าว
อืม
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 แล้วที่สำคัญเนี่ยคำถามแบบผิดฝาผิดตัว
อืม
งงไปหมดเลย
เอาเรื่องดินแดนไปเทียบกับเรื่องทรัมป์
อืม